วันนี้กิมหงก็จะมาเอาใจคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ละกันเนาะกิมหงก็เป็นเหมือนกับเป็นโรคประจำตัวเลยโรคนี้น่าจะรักษาไม่หายหรอก เจออากาศเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยเนี่ยก็จะคัดจมูก น้ำมูกไหล แล้วก็รู้สึกไม่สบายนะคะโพรงจมูกแล้วก็ลำคอเลยทีเดียวบางทีเนี่ยเป็นน้ำมูกแบบเหนียวๆเลยนะคะ ไหลลงคอก็กลายเป็นหวัดที่คอกันอีกทุกคน วันนี้นะคะกิมหงก็จะมาสอนวิธีการล้างจมูกค่ะ ง่ายๆเลยมีแค่น้ำเกลือนะคะ กับหลอดไซลิงนะคะ ซึ่งตอนแรกกิมหงไม่ชอบเลย
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
น่ากลัวมาก แต่พอทำแล้วมันก็ชินนะคะไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ก็เอาน้ำเกลือเนี่ยนะคะดูดใส่ไซลิงเลยค่ะ
今日も自分らしく
แล้วก็ยัดเข้าไปที่จมูกนะคะ
ご機嫌に過ごしたい。
ให้น้ำเกลือเนี่ยนะคะเวลาฉีดเข้าไปแล้วไหลออกมาอีกข้างหนึ่งหรือไหลออกมาทางปากได้เลยค่ะ
トルコと会うこと日々の小さな幸せ。
ซึ่งภาพเนี่ยอาจจะไม่น่าดูสักเท่าไหร่นะทุกคนก็
一つ二つ選ぶように身にまとっ
ทำทั้งสองข้างนะคะ แบบนี้สโลกันไปมาสัก
た
2-3 รอบนะคะ
SNS のおかげで
เอาใจช่วยนะคนที่เป็นภูมิแพ้ก็สู้ๆค่ะ
幸せの種を植える。SNS のせいで言葉のトゲに触れる。